สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์มธรรมะ1นาทีคลิปนี้นะครับเสนอตอนพรหมเป็นชื่อของมารดาและบิดาครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสกุลใดบุตรบูชามารดาบิดาในเรือนตนสกุลนั้นมีพรหม สกุลใดบุตรบูชามารดาบิดาในเรือนตนสกุลนั้นมีบุรพาจารย์ สกุลใดบุตรบูชามารดาบิดาในเรือนตน สกุลนั้นมีอาหุไนยะบุคคล ซึ่งอาหุไนยะบุคคลหมายถึงผู้สมควรได้รับสิ่งของสำหรับบูชาซึ่งเป็นสิ่งของที่ดีที่ประณีตบรรจง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายคำว่าพรหมนี้เป็นชื่อของมารดาและบิดา คำว่าบุรพาจารย์นี้เป็นชื่อของมารดาและบิดา คำว่าอาหุไนยะบุคคลนี้เป็นชื่อของมารดาและบิดา ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะมารดาบิดามีอุปการะมากบำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตรมารดาบิดาผู้อนุเคราะห์บุตรท่านเรียกว่าพรหมว่าบุรพาจารย์และว่าอาหุไนยะบุคคล เพราะฉะนั้นบัณฑิตพึงนมัสการและสักการะมารดาบิดาด้วยข้าวน้ำผ้าที่นอนการอบกลิ่นการให้การอาบและการล้างเท้าทั้งสองเพราะการปรนนิบัติในมารดาบิดานั้นแล บัณฑิตย่อมสรรเสริญเขาในโลกนี้เองเขาละไปแล้วย่อมบันเทิงในสวรรค์ พึ่งตนพึ่งธรรมนำชีวิตออกจากทุกข์ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้และรับชมคลิปนี้สาธุครับ